Morning ครับ เดี๋ยววันนี้จะ กินนมก่อน <laughs> ดูดนมแบบหนึ่งนะ อ๋อ แต่นมที่หมายถึงคือนมกล่องนะ แล้วเดี๋ยวจะไปเก็บรองเท้านะครับ เมื่อวานซักเอาไว้ เมื่อวานก็ประมาณเมื่อวานสัก 2-3 วันอะ <laughs> ก็หลายวันอยู่นะ <laughs> เดี๋ยวไปเก็บแล้วเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเจอกัน โอ้โห แห้งละ 3 4 5 6 ใส่คนเดียวประมาณ6คู่ครับ แห้งสนิทอ่ะ แต่หนังตัวนี้ไม่ค่อยดีเลย มีลาคอส ฟีล่าน่าจะเยอะสุด ฟีล่ามีประมาณ 1 2 3 ฟีล่ามี3คู่ อ๋อ แต่ผมมีที่ไม่ได้ซักอีก โอเค เดี๋ยวไปตากเสร็จแล้วเดี๋ยวเอาไปเก็บเลย ลองทับรองเท้า